ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายการ 5 Minutes with Science นะคะ เราจะเรียนรู้วิทยาศาสตร์กันภายในเวลา 5 นาทีนะคะทบทวนจากครั้งก่อนเราเรียนกันในเรื่องของสารอาหารไปแล้วนะคะ สารอาหารมีทั้งหมด 6 ประเภทนะคะ แบ่งเป็น 3 ประเภทที่ให้พลังงานนั่นก็คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไขมัน คาร์โบไฮเดรตนะคะ ได้จากแป้ง เผือก มันนะคะ 2 โปรตีนนะคะ ได้จากเนื้อนมไข่แล้วก็ถั่วงานะคะ3คือไขมันได้จากทั้งไขมันจากพืชแล้วก็ไขมันจากสัตว์พวกนี้ให้พลังงานนะคะ อีก3ประเภทที่ไม่ให้พลังงานแต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องได้รับเหมือนกันนะคะ1คือแร่ธาตุที่ได้จากผักนะคะ2คือวิตามินนะคะที่ได้จากผลไม้วิตามินนะคะก็จะเป็นวิตามิน A B C D E K นะคะ ก็วิตามินที่ละลายในน้ำได้เนี่ยก็คือวิตามิน B กับวิตามิน C นะคะ สังเกตได้จากว่าเครื่องดื่มทั่วไปปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องดื่มผสมวิตามินใช่ไหมซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีแต่วิตามิน B กับวิตามิน C นะคะเพราะพวกนี้ละลายในน้ำได้ ส่วน A เด็กนะคะ A D E K ที่เหลือเนี่ยไม่สามารถละลายในน้ำได้ เขาเลยไม่นิยมนะคะโอเค แล้วก็สุดท้ายก็คือน้ำนะคะ น้ำเนี่ย กินเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย เพราะร่างกายเราจำเป็นต้องได้รับน้ำวันละ 6-8 แก้วนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงนะคะ ในส่วนที่เราจะเจอกันในวันนี้เลยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของค่าพลังงานของอาหารนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ครู ย้อนกลับไปนะคะ ในคลิปแรกๆเนี่ยเราพูดเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของร่างกายของเราใช่ไหมคะ ลืม แป๊บหนึ่งจับเวลา 5 นาทีนะคะ เริ่มมาครั้งก่อนช่วงคลิปแรกๆเนี่ยเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายว่าเราสามารถวัดการเจริญเติบโตของร่างกายเนี่ยคร่าวๆได้จากน้ำหนักกับส่วนสูงใช่ไหมคะนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นพวกรอบอกรอบเอวรอบหัวนะคะรอบแขนเป็นต้นนะคะทีนี้ก็จะมาสู่คำถามที่ว่าอ้าวแล้วเราจะทำยังไงนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าการที่เราน้ำหนักเท่านี้ส่วนสูงเท่านี้เนี่ยมันสมส่วนแล้วนะคะหรืออ้วนไปหรือผอมไปนะคะเราก็จะมีตารางนะคะในการเช็คนะคะรูปร่างการเจริญเติบโตของเราว่าสมส่วนไหมเกณฑ์ตรงนี้นะคะวิธีการก็คือเราจะเช็คอายุก่อนค่ะว่าอายุเราประมาณเท่าไหร่ซึ่งในหัวตารางเขาก็จะบอกเอาไว้นะคะว่าสำหรับอายุ 5 ถึง 16 18 ปีนะคะแล้วเราก็จะมาดูน้ำหนักนะคะเช่นเราน้ำหนัก70นะคะเราก็ลากเส้นไปเลยขีดจากน้ำหนักนี่ตรงนี้คือ70นะคะเราก็ลากเส้นส่วนสูงนะคะจุดตัดที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ นะคะก็จะเป็นตัวบอกว่าเราในอยู่ในเกณฑ์สมส่วนท้วมหรือว่าอ้วนนะคะตามนั้น ทีนี้เด็กๆการที่ ว่าอ้าวเรากินอาหารเนี่ยแล้วมันอ้วนได้ยังไงนะคะนอกเหนือจากเราจะต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่หรือเก็บสารอาหารให้ครบ6สารอาหารแล้วเนี่ยค่ะเราต้องมีการคำนวณพลังงานด้วยนะคะว่าร่างกายในแต่ละช่วงอายุของเราค่ะ เขาก็จะมีปริมาณความต้องการพลังงานเนี่ยแตกต่างกันนะคะถ้าเรากินน้อยกว่าจำนวนพลังงานที่ร่างกายต้องการใน1วันเราจะผอมถ้าเรากินมากกว่าจำนวนพลังงานที่ร่างกายต้องการใน1วันเนี่ยนะคะพลังงานที่เหลือเนี่ยเขาจะถูกสะสมเอาไว้ในรูปแบบของไขมันก็คือเราจะอ้วนขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงพลังงานเนี่ยหนีไม่พ้นคำว่าแคลอรี่ค่ะแคลอรี่นะคะคือหน่วยนะคะหน่วยในการวัดพลังงานว่าอาหารตรงนี้กี่แคลกี่แคลอันนั้นนะคะก็คือคำว่าพลังงานนั่นเองนะคะ พลังงานนะคะที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้คำว่ากิโลแคลอรี่นะคะแต่ว่าที่เราถนัดใช้ก็คือกี่แคลกี่แคลนั่นแหละแต่ว่าความเต็มๆของเขาคือกิโลแคลอรี่นะคะทีนี้เราก็จะมาเช็คกันค่ะว่า ในอายุช่วงเท่าไหร่เนี่ยเราใช้พลังงานเท่าไหร่นะคะเขาก็จะมีการแบ่งค่ะในช่วงแรกๆเนี่ย ในช่วงที่เรายังเด็กอยู่ค่ะค่าพลังงานที่ร่างกายต้องการระหว่างชายกับหญิงอ่ะไม่ต่างกันนักนะคะตั้งแต่1ถึง3ขวบเนี่ยคือ 1,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะแล้วก็ถึง8ขวบเนี่ย 1,400 ชายหญิงไม่ต่างแต่ว่าตั้งแต่เลย8ขวบเป็นต้นไปก็คือ9ขวบเป็นต้นไปค่ะชายหญิงเริ่มต้องการพลังงานแตกต่างกันแล้วนะคะโดยถ้าผู้ชายเนี่ยอายุตั้งแต่9ถึง12ขวบนะคะก็จะต้องการพลังงานต่อวันเนี่ย 1,700 นะคะส่วนผู้หญิง9ถึง12ขวบเนี่ยขวบนะคะใช้พลังงาน 1,600 แคลอรี่นะคะก็กินให้ได้ประมาณนี้นะคะถ้ากินเกินจะ อ้วนนะคะกินน้อยไปก็จะผอมไม่มีแรง นะคะโอเค อันนี้เป็นแค่หลักการแต่ว่าถามว่าอ้าวถ้าเรากินเกินแล้วทำยังไงล่ะครูนะคะคือเราสามารถออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญพลังงานส่วนเกินได้นะคะโอเคงั้นครูยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมุติว่าเป็นผู้ชายนะคะอายุ10ขวบ เพราะฉะนั้นอยู่ในเกณฑ์ระหว่าง9ถึง12ปีถูกไหมคะเราต้องการพลังงาน 1,700 นะคะผู้หญิง 1,600 ครูยกตัวอย่างว่ามี 1,700 นะคะเริ่มต้น 1,700 เช้าค่ะอยากกินข้าวหน้าเป็ดนะเวลาเรา search เราก็ search หาเลยข้าวหน้าเป็ดกี่แคล495แคลเราก็เอาไปลบออกจากพลังงานที่เราต้องการซะ นะคะก็จะเหลือว่าพอกินข้าวหน้าเป็ดเสร็จแล้วเราจะเหลือพลังงาน 1,205 แคลอรี่ นะคะจากนั้นข้าวกลางวันค่ะอยากกินข้าวมันไก่ทอด695แคลเราก็เอา695แคลเนี่ยค่ะมาลบจากพลังงานที่เราเหลือ ก็จะเหลือ510แคล นะคะตอนเย็น อยากกินชานมไข่มุกในระหว่างวันยังไม่ถึงเย็นก็ได้ระหว่างวันอยากกินชานมไข่มุก360แคลอรี่ นะคะเหลืออีกแค่150ต่อวันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหนูกินข้าวเย็นไปอีกเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่ว่าจะเกินถูกไหมคะก็ต้องไปหาพวกสลัดกินถ้าไม่อยากเกินนะคะหรือถ้าจะพอแค่นี้เนี่ยหนูก็จะมีพลังงานเหลือนะคะอยู่ทั้งหมด150แคลอรี่นะคะก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับ 1,700 แบบนี้ประมาณนั้น นะคะโอเคหลักการคือเราควรกินให้ครบ5หมู่นะคะกินให้พอดีกับพลังงานที่ร่างกายต้องการ นะคะจึงจะ ร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ออกมาสมส่วน เรียบร้อยเวลาเหลือ19วิเนี่ย โอเคนะคะทีนี้ในเรื่องงานของเราค่ะเด็กๆงานนะคะแบบฝึกหัดนะคะมีแบบฝึกหัดแล้วก็มีใบงานใบงานเนี่ยให้ทำใบงานเรื่องของปริมาณพลังงานนะคะครูก็จะมีตัวเมนูคำนวณแคลมาให้ลองเลือกเมนูว่าเช้ากินอะไรกลางวันกินอะไรเย็นกินอะไรแล้วก็คำนวณแคลอรี่ให้ครูทีนะคะจากนั้นพอทำปริมาณพลังงานเสร็จแล้วอย่าลืมว่าเรามี2คาบนะคะในคาบตอนบ่ายเนี่ยย้ายมาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดอะค่ะ ในหน้า 13 ถึง 15 นะคะยังอยู่ในเรื่องของการคำนวณพลังงานเหมือนกันจากนั้นถ่ายรูปนะคะส่งครูในไลน์หรือใน Facebook ได้ทั้งหมดนะคะอย่าลืมตามงานนะคะสวัสดีค่ะ